สวัสดีเจ้า เจ้าป้าเจ้า บ่ได้มาหลายวันแล้วเจ้า มันบ่ค่อยมีป๋าเจ้าป้าก็เลยมาแล้วก็บ่ได้เจ้า เจ้าป้าบ่ได้ถ่ายคลิปเลย ก็มาอยู่เจ้า แต่บ่ได้ถ่ายคลิป เพราะว่ามันบ่ดูเหมือนบ่ม่วน ได้แต่ขีดสองขีดเนี่ยเจ้า ได้บ่ค่อยนัก วันนี้อันจะ 6 โมงแล้วเจ้า เพิ่งเยียะกิ๋นเสร็จ วันนี้จะเอาผักกาดใส่กระดูกหมู ใส่น้ำฮ้า ใส่น้ำกะปิ ใส่ตะไคร้ ใส่รสดี <laughs> โอเคเจ้า วันนี้เอาหลัง 8 ศอก ต๋า 2 เซนเกิ่งลง น้ำเลิกอยู่เจ้า มาผ่อกำแรกเจ้า ว่าจะได้ก่อเจ้า ปลาตะเพียนทรายหนึ่งตั๋วเจ้า ปากหาดมาก่อนเจ้า <laughs> ป๋าก็เขียมเขียมเจ้า ปลาตะเพียนทรายเจ้า จะได้ก่อเจ้า <laughs> โลนนี่ก่อเจ้า ปลาตะเพียนเจ้า <laughs> จะหื้อออกก็บ่ออกเจ้า หลังก็ติด หัวก็ติดเจ้า กว่าจะออกได้ก็จะแหลวเจ้า สองตั๋วเจ้า โอ้ย ตกน้ำเจ้าป้าบ่หันเจ้า ตกไปไหนบ่ฮู้ บมบามบมบามเจ้า ปลาตะเพียนทราย แล้วก็ปลาสร้อยกลมเจ้า โอ้ย เหลือตั๋วเดียวเจ้า บ่ได้กองได้ พยายามแล้วก็หลุดตกน้ำหมด โอ้ย โอ้ย ป๋าหยังเจ้า ป๋าหยังเจ้า อ๋อ โอ้ย รอบนี้ได้หลายตั๋วเจ้า อันนี้ได้สี่ตั๋วเจ้า จะได้ก่อตั๋วนั้น <laughs> ตั๋วนั้นหลุดไปเกิ่งนึ่งแล้วเจ้า ไปหื้อออก ออกเจ้า แล้วก็หัวปุดหัวลอน มาเจ้า รอบนี้ได้หลายตั๋วหน่อย ปลาสไตเจ้า ปลาสร้อยกลมเจ้า ปลาสร้อยมนตั๋วนี้บ่โดดเลยเจ้า มันมาเจ้า แล้วก็ได้ปลาสร้อยกลมติดอยู่แก่งนี่ตั๋วเจ้า ปลาสร้อยมนบ่กระโดดเลยเจ้า มาแบบว่าเงียบๆ สะใจ๋ขนาดเจ้าตี้มันบ่กระโดด ปลาตะเพียนทรายเจ้า เก็บแต่ตั๋วแต่ตั๋วเจ้า บ่มีป๋าเลยเจ้า ป๋าสะไตเจ้า กับป๋าแว่น ป๋าสะไตเจ้า ออกก็ยาก ออกตะใดก็บ่ค่อยออกเจ้า นั่น จ๋ำก็มาติดตี้โค ติดดีแต๊จ๋ำอันนี้เจ้า ตึงโคตึงป๋าเจ้า ป๋าสร้อยก๋มตั๋วนึ่งเจ้า โอ้ รอดไป รอบนี้ได้สี่ตั๋วเจ้า แต่จะได้ครบหมดก่อ <laughs> มาลุ้นเดียวกั๋นเจ้า ติดแจ้งกูนึ่งสองตั๋วเจ้า โอ้ย ตกไปจ๋นได้เจ้า โอ๊ย โอ๊ย ป๋าเจ้า ว้าย ป๋าตั๋วใหญ่แท้เจ้า จ๋ำเจ้าป้าผ่อไปแล้วเจ้า ดังยุกเอากั๋น หายแซ็บ เดี๋ยวเจ้าป้าต้องมาตรวจจ๋ำก่อนเจ้า ป๋าตั๋วใหญ่อะเจ้า ดิ้นในจ๋ำดังบึกเอาครับ ปุดกะเจ้า ตี้ไหนบ่ฮู้ ดิ้นดังปึกเอาอะ ผ่อบ่หันแล้วเจ้า แต่ฮู้ว่าเป๋นตั๋วใหญ่เข้าจ๋ำเจ้า ค่อยกดเจ้า ลมพายุจะมาแล้วเจ้า ได้หลายตั๋วอยู่เจ้า ปลาสร้อยก๋ม จ๋ำก็อันเป๋นเนื้อเป๋นเนิงเจ้า <laughs> ป๋าก็ติด ยอมออกเจ้า ป๋าแว่นตั๋วนี้ ตั๋วใหญ่แหมกำนะเจ้า จะมาขำยังไดก็บ่ฮู้ โอเคเจ้า จบคลิปนี้ก่อนเจ้า ฝนอ่อยแล้วเจ้า เดี๋ยวเจ้าป้าต้องเก็บกล้องก่อน เดี๋ยวไปดูผลสรุปป๋าของเจ้าป้าตี้บ้านกั๋นเจ้า ว่าจะได้นักก่อ ต๋อนนี้ประมาณทุ่มป๋ายแล้วเจ้า โอเคเจ้า เดี๋ยวไปดูผลสรุปป๋าเจ้าป้าตี้เจ้า นี่เจ้า ฝนตก เดี๋ยวกล้องจะเปียะเจ้า โอเคเจ้า มาดูผลสรุปป๋าของเจ้าป้าตี้บ้านกั๋นเจ้า <laughs> ช่วงนี้ป๋าบ่ค่อยมีเลยเจ้า ไปก็บ่ค่อยได้เจ้า นี่เจ้าป๋า อึบ หมดหรือยังเอ่ย <laughs> ได้สัก 2-3 ขีดเจ้า นี่เจ้า ป๋าสร้อยก๋ม แล้วก็อันป๋าแว่น ป๋าตะเพียนทรายเจ้า ตั๋วใหญ่บ่ค่อยมีเลยเจ้าช่วงนี้ โอเคเจ้า <laughs> นี่เจ้าป๋า ก็ตั๋วงามอยู่ เพราะมันเป๋นจ๋ำคาดนะเจ้า ตั๋วน้อยๆ มันจะหลอดหมดเลย ขนาดตั๋วบ่ฮ้ายบ่ดียังหลอดเลยเจ้า <coughs> โอเคเจ้า <coughs> โอ้ย ขอบคุณนักๆ เจ้า ตี้ติดต๋ามฮับชมช่องจ้าวป้า เป๋นก๋ำลังใจ๋หื้อกั๋นตลอด บ่ดีก้ายกั๋นเต๊อะนะเจ้า แล้วปะกั๋นคลิปหน้าเจ้า สวัสดีเจ้า บ๊ายบาย